สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง C6 อีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวมังงะเรื่อง กันสึนะครับผมเป็นเรื่องที่เรียกว่านานเก่ามากนะฮะแล้วผมก็อยากดูมากเพราะผมไปเจอหนังของไอ Netflix อะทีดีอะคือผมอยากดูต่อนะฮะก็เลยซื้อมังงะมาซึ่งหามานานครับผมนานมากครับผมซึ่งทั้งหมดนี้นะครับผมซื้อมาทั้งหมด4เล่มนะฮะ160 บาทนะครับผม10 เล่ม10 เล่มเดี๋ยวก่อน นับ ผม <laughs> ความจริงผมอัดไปอีกคลิปนะฮะแต่ว่าคลิปนั้นไม่ได้กดอัดครับผมก็พูดกับใครคนเดียวก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ10 เล่มนะครับผมโอเคอันนี้ผมแกะมาชุดหนึ่งแล้ว ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยด้วย มีแค่9เล่มนี่หว่า เอ้าผมสั่ง10 เล่มไม่ใช่หรอ เฮ้ยผมสั่ง10 เล่มนะ1 2 3 4อ๋อ10 เล่มแหละโอ้ขอโทษนะครับผมนับผิดครับผม อ๋อนี่ไงเล่ม2ก็หาตั้งนานก็อยู่นี่นี่หว่า ก็ถูกแล้วอ่ะโอ้ โทษทีครับผมสมองไปเอง ฮะ อ่ะมาดูสภาพไปเลยนะครับผมซึ่งสถานที่ก็จะแปลกตานิดนึง ก็นะฮะถ้าใครอยากให้ผมรีวิวโมเดลนี้ก็ผมมีหลายอันนะฮะ ก็ถ้าใครอยากให้รีวิวชั้นมังงะ สัก50วิวชั้นมังงะของผมก็เยอะอยู่ซึ่งไอโมเดลเนี้ยสัก60วิวเดี๋ยวผมจะรีวิวทั้งหมดเลยเพราะผมก็โมเดลนี้ก็เสียไปหลายพันหลายหมื่นเหมือนกัน โอเคนะผมสภาพของบาเอ้ยมันไม่ใช่บากิ กันสึนะครับผมบากิเฉยเลยพอดีติดเรื่องนี้อยู่กับอะไรนะอลิจินในแดนมรณะสนุกนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมก็พอรับได้นะครับเพราะผมก็ซื้อมาอ่านจะซื้อมาสะสมมาเนาะ โอเค เขาจะมีดราม่าเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรเนี่ยเรทไม่ตรงอ่ะมันจะเป็น15บวก13บวกที่เขาเคยบอกไว้ ก็ไม่มีนะฮะเนี่ย ไม่มีนะฮะอ๋อไม่มีอะไรมากนะ ก็ไม่มีนะฮะโอ้โห ซึ่งผมอยากอ่านของอาจารย์แกมากแล้วนะฮะ เรียกเลยเป็นผมชอบอะไรมังงะแบบเดือดอย่างนี้แหละฮะผม อ๋อยังชอบเลย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคนแต่งเรื่องกันสึเนี่ยเคยแต่งเรื่องอลิสในแดนมรณะหรือเปล่าเพราะว่าผมว่า มันเหมือนของอาจารย์แกแต่งนะฮะไม่รู้ทำไมนะครับผม อาจจะเป็นคนแต่งเดียวกันหน้าเปล่านะฮะ นั่นน่ะสิเพราะว่าเนี่ยมีอยู่3คนมีตัวเอกอยู่3คนใช่ไหม เอ๊ะในประมาณเนี้ย ผมชอบในทั้ง2เรื่องเลยนะครับผม ก็นะครับไม่ได้บ่นอะไรมากมายก็ถ้าใครอยากให้รีวิวอีกก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้ขอบายเป็นเท่านี้แล้วนะครับผม ขอไปดูซีรีส์ต่อนะครับผมบ๊ายบาย ชิว